แม่มืออาชีพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสียงจากผู้จัดการดูน้องคอปเตอร์หิวครับหิวเงา
คุณปิติครับตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน
กันนะครับผม
เมืองเก่าตอนนี้เราอยู่เส้นเมืองเก่าขอนแก่นใครอยากเจอมาเส้นเมืองเก่าขอนแก่นเลยครับ มีทีมแดนเซอร์แล้วครับ
วันนี้เรามาอยู่กับทีมโตเกียวนะครับมิวสิกนะครับผม
เออ
ตอนนี้ขึ้นรถหกล้อตอนนี้แสบตาแสบมากตอนนี้ อะไรก็ไม่รู้
อ้าว
แต่รถ
ใครอยากเจอทีมโตเกียวมิวสิกนะคะมาเลยนะคะ ตอนนี้อยู่เส้นเมืองเก่าค่ะใครอยู่เมืองเก่าดูไลฟ์สดมาเลยนะจ๊ะ อ้าว
เส้นเมืองเก่าของขอนแก่นวันนี้เรามีแขกรับเชิญร่วมพี่พาย
อ่าพี่มิพาย
พี่เจนนี่นะครับ
น้องเจนนี่มานะคะวันนี้มาแบบเรียบร้อยค่ะไม่เซ็กซี่ค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับผมพวกเราก็เล่นน้ำกันแบบสนุกสนานมาก วันนี้ใครใคร เมา
อ๋อน้องซีแกมตอนนี้น้องซีแกมไม่ไหวเข้าหน้ารถแล้วค่ะหนาวค่ะ
น้องซีแกมก็คือหนาวเพราะว่า
เพราะพรุ่งนี้มีงานใช่ไหมพรุ่งนี้มีงานเออ เออพรุ่งนี้มีงาน อ่า
เออคนดูเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเยอะนะ
เด็กๆเด็กๆอวยพรวันวันนี้วันครอบครัวอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยวันนี้ อ่ะอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย อ่ะบอสบอสอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยบอส บอสวันนี้วันครอบครัวอวยพร เออ อวยพรให้ครอบครัวหน่อยบอสอวยพรให้ สงกรานต์แล้วอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย
ตอนนี้ลูกกำลังสนุกสนานกันนะครับผมเดี๋ยวมาทายยินกันเลย ให้แม่ให้แม่พาไปดู
นัตตี้อะไรนี่
อ่าผู้ โชเฟอร์โอ้โหโชเฟอร์ก็แอลดีเลยเว้ย โชเฟอร์บอสโชเฟอร์บอส อ้าววายุ อ่าใครรักวายุหัวใจรัวๆหน่อยขอหัวใจรัวๆหน่อย
นั่นนั่นนาย
เฮ้ยไล่ไล่ ไล่ตัวของบอสเนี่ยนี่เห็นเต็มเต็ม โอ้เซเว่นพอจีเราได้ประมาณกับโลกดีใจคนสงสาร แม่มองบ่เห็น ลูกต้องเข่าเส้นที่คนหลายๆแม่บอกแล้วแล้วว่าให้เลี้ยวขวา
มีแฟนไหมนี่มีแฟนไหม โอเคแฟนเรามา
เด้อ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 เออผู้ใดมากมวนขอเสียงหน่อยเด้อ ปาคุณคุณที่จังคือเฮ็ดหน้าเซ็กซี่เลยบัดนี้ มันแมนบ่ล่ะกัดปากกัดค้างอะไร เยอะหน่อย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 เย้ มาแม่น้องนกน้องนก อ้าวเขาไล่สดด้วยนี่เด้อน้องนกเออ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  เออพี่สาวผู้ใดเนาะ อาเมลอนมาแล้วคิดจัง เลเลเล อาเมลอนหน่อยเมลอนหน่อย ตอนนี้เราอยู่เส้นเมืองเก่าขอนแก่นนะคะเราอยู่เส้นเมืองเก่าขอนแก่นค่ะ
โอ๊ยไกลแล้ว แฟนหายป่ะนี่
ก็ต้องห่วงแม่
เดี๋ยว
โอ้ยมันเย็นเกินไปเป้า เมลอนเด้เมลอนโชว์หน่อยแล้ว เมลอนโชว์หน่อย บอสบอสเมลอนโชว์หน่อยบอส โอ๊ย เอาบอส บอสโชว์เมลอนหน่อยบอส บอสโชว์เมลอนหน่อยเอา ตอนนี้เราอยู่เส้นเมืองเก่าเราอยู่เส้นเมืองเก่าเราออกยังไม่ได้ค่ะเราอยู่เส้นเมืองเก่าค่ะ ตอนนี้เราติดที่เมืองเก่าค่ะเราติดกันที่เมืองเก่าค่ะ องศาใจกันเอง
กูได้สิที่ยังไม่หายใจ
เอาละคอยพอได้หายใจแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราติดที่เมืองเก่านะคะเรายังไม่ถึงถนนข้าวเหนียวแจ็คเชียร์ บอสบอส บอสทำไมเราไม่ถึงถนนข้าวเหนียว
เพราะว่ามันรถติด
อ้าวเจ้าเจ้าโอ้
แม่แฟดมีแฟดไหม
เมลอนเบิดแล้ว
แฟดเสีย
เอาเสียอีกแล้วบ่
เออ
อ้าว อ้าว เมลอนอ้าวเมลอนเมลอนเลยบอสโอ้ได้ feel มากเลยเมลอนเมลอนเลย เมลอน กู มักผู้นี้แม่นี่มัก มักผู้นี้นี่แม่เอลดีดีนี่ไล่สดของบอสอยู่เลยนี่ เอาไหนนี่โชว์หน่อย เขาคือใครบอสคนนี้เขาคือใคร บอส โต ไหวไหมลูกเราหาคาราบาวไม่เจอเลยอะ
ครับผมตอนนี้ คาราบาวคาราบาวใส่อ่าสปอนเซอร์ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ต้องการคาราบาวทั้งรถเลยนะครับ
ใช่มันมันเลี้ยวผิด
ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนถนน
หุยคนดูเก้าหมื่นแล้วเก้าพันหรือเก้าหมื่นวะ
นะครับผมโอ้ย สวัสดีสงกรานต์ครับ
เออเอาให้อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีสงกรานต์นะครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับขออวยพรให้พี่พี่แม่แม่พี่น้องไอ้ไอ้นะครับผมในโตเกียวมิวสิกมีแต่ความสุขแล้วกัน happy ในวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วกันเด้อ
โอ้ยแม่ลูกอ่อนก็ยังบ่หวันเนาะ จ้าโอ้ยจ้าโอ้ยโอ้ยมันยังนี่คือเอลดีแท้อันอันผู้ใดนี่คือเอลดีแท้
เกือบหมื่นอ่ะ
ดูไม่เป็นทำร้านได้อย่างเดียว
โอ้แปดเก้าพันกว่า
คนเนี้ยทำไมเขาคือใครคนนี้เขาคือใครเนี่ยเขาอ่อนจังเลยเนี่ย บอสบอส คนเนี้ยมันร่อนดีดี นี่นี่นี่อ้วนๆนี่มันร่อนดีดีตอนนี้ร่อนคนเลยถามว่าเขาคือใคร
อ๋อคอมเมนต์
เออดี
คอมเมนต์
โอ้เจนัทจะเวียนกันเจนัท
บอกแม่เลยว่าต้องเก่งใจ
เออรถ
โอ้ เหงือดไหล เด้อไลฟ์สดของบอสอยู่นะไลฟ์สดเครื่องบอสนะจ๊ะ ไลฟ์สดเครื่องบอสอยู่นะคะไลฟ์สดเครื่องบอสอยู่นะไลฟ์สดบิ๊กอยู่นะ โอ้ยเกือบสองหมื่นกว่าแล้วเกือบสามหมื่นแล้วครับ ใครอ่ะ ทำไมไม่คุกคิกเหมือนกล้องเขาเลยอ่ะ อ้าวน้องคอปเตอร์เป็นไงมั่งครับให้สัมภาษณ์หน่อยน้องคอปเตอร์ น้ำเข้าตาเหรอขอน้ำล้างหน้าให้คอปเตอร์หน่อยน้ำเข้าตา อ่านี่น้องสแตมอ่าไลฟ์สดบอสอยู่นะ
โอ้ my god
น้องเจนนี่ บอดคอยไปใส่วะ เอ้า เอออากูกินจ้ากล้องบอดกล้องบอด
สวัสดีครับ วันนี้ก็สนุกมากนะครับอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นไปไม่ถึงถนนข้าวเหนียวเลยเพราะว่าถนนข้าวเหนียวคนเยอะมาก
ตอนนี้อยู่เมืองเก่าใช่ไหมคะ ติดที่เมืองเก่าอยู่
สนุกมากครับมันสนุกโอ้ ยพี่น้องน้ำแข็งแมงจะมาจ้องไปตัดอ้อย น้ำแข็งไม่จ้องไปกินน้ำตัดอ้อยเพียงก็เลยมาสาดตอนหนาว
น่ารักมากคุณกินจังน่ารักมากน่ารักมาก เท่าไหร่แล้ว
เก้าพันครับ แม่ อย่าแค่หลายตี
ลูกไล่สดอยู่ไล่สดอยู่เครื่องบอดเนี่ยนี่
รับเป็นคนหนึ่งของหอย
เครื่องลูกซ้ายเจ้าเลยนี่เบ้าอวยพรไอ้เอฟซีแม่
อะไรอะไรสดกัน โตเกียวมิวสิก
อวยพรไอ้มิซี่
พี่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 แนน
ซ้ายเจ้า
เขายิงด่ากันแล้ว
บอแมน เพจฉันเองนี่แหละ เพจฉันค่ะ
มันจะติดยัง
เรื่องหยัง
เอาเธอเขาให้ยินกัน
เรื่องหยัง
แม่เธอ
คนคือดัง
อุ้ย ไลฟ์สดบอสอยู่
ไว้แหละ ไม่ไปเข้าบ้านแล้ว
เอาเอาเอาอวยพร เอฟ ซี หน่อยอวยพร เอฟ ซี หน่อย
ไปจ่ายเงิน
จ่ายเงินค่าอะไรอ่ะนัดถามเขาที่มีคาราบาวขายไหมนัด นัดถามให้หน่อยว่ามีคาราบาวขายไหม ใครเนี่ยน้องวายุวายุเครื่องบอส เครื่องบอสไล่สุด จะเดินหรือจะขึ้น เออเออ อ้าวคนจะแสนแล้วครับ แสนแล้วเนี่ยแสนแล้ว ขอดักขอดักเลยขอดักเลย เยอะ แสนแล้วแสนแล้วคนแสนแล้วยายนก เอาโชว์หน่อยคุณนกโชว์หน่อยแสนแล้วครับแสนแล้วโอ้
แม่ แม่น่าจะลงได้แล้วนะ
ไม่ของของของบอสไงของบิ๊กไงถ่ายให้บิ๊กถ่ายให้บิ๊ก ถ่ายให้บิ๊กไม่ใช่เครื่องฉัน
หนูขออนุญาตลงนะคะ
ไม่ของบิ๊กไง
หนูขออนุญาตลงค่ะจบค่ะ